จิต เมื่อยังฝึกไม่ทันได้ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นโลกียจิตจิตก็ไม่เที่ยง ขันธ์ห้าไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยง เพราะจิตยังฝึกไม่ได้ยังไม่ได้บรรลุโลกุตธรรมไม่ไร ก็ยังไม่จัดว่าเป็นจิตของเราเราเป็นจิตไม่ใช่เพราะมันไม่เที่ยง เพราะถูกกิเลส จูงจมูกของจิตนั้น ไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ ไม่มีกำหนดคาดหมายกำหนดภพชาติไม่ได้ ยังเป็นโลกียจิตอยู่แต่จิตไม่เที่ยง ถ้าจิตเที่ยงแล้วนั้น ก็ไม่ไปต้องอยู่ ถึงจะฝึกรวมลงสู่ขณิกะอุปาทะอัปปนาได้ อันนั้นก็ยังเป็นโลกียจิตโลกียธรรม ก็ไม่เที่ยงอีก ก็ไม่ให้แน่นอนในภพชาตินั้น นั่นแหละ อนิจจตาไม่เที่ยงขันธ์ห้า จิตจงศึกษามันไม่เที่ยง เพราะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสมอนับตั้งแต่บันทึกปฏิสนธิในครรภ์มารดามานั้น